ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่สุนัขตำรวจตรวจค้นหาวัตถุระเบิด สุนัขตำรวจตรีสายฟ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นกล้าหาญอดทนเข้มแข็งมีวินัยและเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับสุนัขเป็นอย่างดี สมกับเกียรติแห่งสุนัขตำรวจ และเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2518 สุนัขตำรวจตรีสายฟ้า กำลังปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัยณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เกิดอาการชักเกร็ง ข้าพเจ้าจึงรีบนำตัวส่งแผนกสัตวแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างดีที่สุด แต่เมื่ออาการไม่ดีขึ้น ข้าพเจ้า จึงได้นำส่ง คณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้ตรวจพบก้อนเนื้อก้อนใหญ่ไม่สามารถรักษาได้ ข้าพเจ้าได้ดูแลสุนัขตำรวจตรีสายฟ้าอย่างดีที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ